โอเคนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
นี่นะครับตะปาดนะครับตะปาดหนองม่วงนะครับ เสือปาดเก่านะครับ เสือปาดนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ รอบๆ ท้องฟ้าไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับวันนี้
ฝนจะตก
อันนี้ก็โต๊ะ VIP นะครับนี่นะครับโอ้น้ำแต่น้ำไหลไหมด้านล่าง
ไหลไหล
ไหลใช่ไหม โอ้โหไม่ได้มานานครับ ตั้งแต่โควิดมานะครับ ประมาณน่าจะ เหยียบ2 ปีอะนะครับ เขื่อนนะครับ เดี๋ยวขอ จัดระเบียบสัมภาระให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เรือปั่นก็มีนะครับ ใครจะมาเที่ยวมาอะไรก็มีเรือปั่นนะครับ เด็กๆก็ปั่นได้นะครับ แต่ปั่นอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ บอมไปไม่ได้นะครับ นี่กิมจงจังนะครับ ฉายากาก้านะครับกำนันกาก้านะครับ ตอนนี้ก็ยึดจุด ยึดเปก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะผูกกับไม้ไผ่นะครับ นี่ก็กาก้าไปตัดไม้มาเมื่อกี้นะครับ ต้นอะไรวะก้ากระถินเหรอ นะครับ ใช้เป็นจุดยึดเปนะครับ ได้เหยื่อแล้วครับ นี่ไงครับ เห็นไหมครับ ได้เหยื่อแล้วครับ เฮ้ย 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 ไปแล้ว โอเค ครับ ตอนนี้ก็ โดมเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ไว้กันฝนนะครับเดี๋ยวจะ ขึงเปตรงกลางนะครับ โน่นครับ ท้องฟ้า โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็เตรียมชุดเรียบร้อยนะครับ
ไล่ไล่หน่อย
จะไป จับผึ้งนะครับเฮ้ยไม่ใช่ ไปวางตาข่ายนะครับ วางตาข่ายนะครับวันนี้ก็โอเคครับ เดี๋ยวตามมาครับ เดี๋ยวยังไม่ขุดเหยื่อเลยเนี่ยเดี๋ยวขุดไส้เดือนอีก ฮะ
ตรงนี้เลยจะไปตรงนู้น
ลกว่าลกว่า
ถ้าตรงนี้
นั่นแหละ เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ถ้าตรงนี้มันพอได้
มันมีเสาเดิมมันอยู่นี่ใช่ไหม2 ปีที่แล้วอ่ะ
โอ้
โอเค ไปบรรเลง
ลงตรงนี้ก็รอดไปตรงนี้เนี่ย เพราะว่าตรงนู้นมันน่าจะไปลำ
ตรงนี้นะกาก้านะกันโดดกันโดด
เอามาให้สักเสาที่เสานั้นมันไม่ได้แหลมไป
เอาเนี่ยนะ
ปักไม่ได้เลย
เอ้ยตัวเนี้ยตัวทำลายระบบนิเวศนั่นน่ะ เอาไปทอดกรอบไม่ไงหมดเลยดีกว่าไหม ฮะ ทอดกรอบได้ ต่อไป นี่ดีกว่าไม้ไผ่
ตัวไหนตายก็มาเก็บออก อยู่ในโอกาสคืน ให้มันปรับสภาพแป๊บนึง
เออ มันกำลัง สองตัวครับตรงนี้ครับสามครับโอ้โหจัดมุมหน่อย นี่ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะหลุด
เอาวางบ่วางบ่ เดี๋ยวมันหลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปิดปากถุงเลย เปิดซิปไปเลย แล้วก็ เปิดซิปไปเลย มันชอบเนี่ยมันมาเข้าหัวมุมเนี่ย ถุงต้องถึงพื้นนะแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ มันต้องกลับทางโน้นเนี่ย
ซ็อกเกอร์ก็มาอีก
ล็อกเกอร์อีกเหรอ
ตัวนึงเลย
กาก้าก็มาฟันไม้ไผ่ครับเดี๋ยวเอาไปทำอะไรนะกาก้าหลาม
ยังหลาม
ใช่ไหมเมนูอะไรอะคืนนี้เมนูอะไร
ปลาหลามปลา
แต่ปลาขี้หมูขี้หมาก็ได้เกือบ2 โลแล้วนะครับตอนนี้
เอาจะเอาออกไงเลยทีนี้
เดี๋ยวมันใช่ปัญหานั้นเดี๋ยวช่วยดึงให้โอเค โอเคนะครับตอนนี้ก็ เวลา6:05นะครับก็ไปปักเบ็ดต่อนะครับเพราะว่าตาข่ายคิดว่าน่าจะติดเพียบแล้วแหละ แต่ตอนนี้ไปปักเบ็ดก่อน อะไร
เอาไฟก่อนเผื่อมันมืดเรา
เอ้าโหไม่เตรียมพร้อมเลยฮะ
เอาไฟก่อนเอาไฟก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเค โอ้โห จอกหนาแน่นขนาดนี้เลยเหรอ แต่ ถ้าเกิดด้านล่างมันไม่มีไอ้พวกเถาวัลย์กิ่งไม้อะไรก็โอเคนะใช่ไหม มันคงไม่ไปพันกับอะไรหรอก เชื่อดิเดี๋ยวมาตามชมกันนะครับ นี่กาก้าโอ้กาก้าเกมทรงไม่อยู่ โอเค
อยู่เก็บ
เนี่ยโอเค กี่หลังแล้วเนี่ยประมาณน่าจะ
ไม่รู้ว่าจะใส่หมดว่าใส่เท่าที่ใส่ได้ก็พอ
20กว่าหลังมา
เขา
เนาะ
ก็จะเอาไม่หมดก็ไม่เป็นไรถ้าเอาที่ใส่ได้
โอเค หมดเลยเวียนรอบนี่แหละนู่นน่ะไปฝั่งโน้นอีกนู่นเดี๋ยวนะ บรรยากาศกลางคืนครับตอนนี้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปลงตาไอ้ไปกู้ตาข่ายก่อน โอเคครับเดี๋ยวมากู้ตาข่ายกันก่อนนะครับ อันนี้ก็ ทุ่มนิดๆนะครับตอนนี้ อุ้ย โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตากล้องเราก็ ถ้าจะน็อกไปแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> อุ้ย แต่ก็บทเลยนะ
กระดิกอยู่
เดี๋ยวนี่เป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ได
อุ้ยอุ้ย
้
เป็นไง
มันไม้บ้านเลย
มาเยอะเลย
ล็อกเกอร์ครับ
อุ้ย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 โอ้โหประเทศบาลอีกแล้ว
เทศบาล
ให้ตายแต่โรบิน เฮ้ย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 
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
โอเคครับอันนี้ปลาสร้อยนะครับมาแล้วครับ
มาแล้วหนึ่งแต้มครับ สำหรับค่ำคืนนี้
รอบนี้กู้ตาข่าย เสร็จก็จะไปดูเบ็ดเนาะนะกะก้าไม่งั้นเราจะไม่ได้ดูกัน
ไม่ มาทำกับข้าวก่อน หุงข้าวทำกับข้าวก่อนแล้วค่อยไปดู
ใครวะน่ะ โอ้
มันขาดตรงนี้
โอเค
ปกติหัวนี้มันไม่ขาดตรงนั้นนะ
ครับ มัน หลุดไปฝั่งนู้นหมดแล้วเนี่ยมันรูใหญ่เดี๋ยวมันไปติดด้านหลังนั่นมันไปติดไอ้ ตาข่ายปลิวเราแน่เลย
ปกติมันไม่ได้ขาดอย่างนั้นนะ
ชิบหายมันรูเบลเลอร์เลยนะ แสดงว่าน่าจะปลานิลใหญ่ไม่งั้นปลายี่สกว่ะใช่ไหม
ตัวใหญ่มากเลยใช่ปกติมันไม่ขาดอย่างนั้นนะ โดนอะไรวะ
เนี่ยหัวนี่ปกติน่าจะ
เพราะว่า
5-6 ตัว7ตัวนั่นนะ
หัวนี่มันไม่ขาดนะเพราะว่า
ยิ่งนะ โอเค
ปกติหัวนี้หัวนี้มันหัวใหม่ไม่ขาดแต่หัวนู้นอ่ะหัวที่เราลงตรงนู้นมันขาด แต่ผมจำได้ว่าหัว
อะไรปลาไส้ โอ้โหรัดแน่นเปี้ยเลย
มันเปีย ต้องเอาออกลอดออกอย่างเดียวคืนย้อนไม่ได้
ก็ดันไหมเป็นไร
ไข่ในเย็นท้องอ้วนบึกเลย
3-4 ตัวมั้งหัวเนี้ย
ไม่รู้
แล้วก็ด้านล่างก็ปลาซิวอ่ะ ปลา
หมกใช้นี่หมกไง
ใส่นี่หมกเลยครับโอ้โหมุมนี้ติดยันงูเลยครับนี่งูน้ำนะครับ ปลาขยงนะครับปลาซิวนะครับ โอ้โหยังไม่ไปไม่สุดนะเนี่ย
เสียวว่าสร้อย
โอเคเลย คิดว่ายังไม่ถึงเวลามันครับ มัน เหยื่อยังนิ่งกริบนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกะก้ามาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยกะก้าปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่เว้ย เร็ว ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกครับโอ้ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยครับ ไม่ได้เอาสวิงมาว่ะ เฮ้ยอันนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ย กะก้าปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกเหลืองว่ะ
ไหนไหน
นี่ไงตัวใหญ่อยู่นะ ก็พอได้อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรตดปะ
ไม่เสียงไอ้ผ้าใบผ้าใบ
เฮ้ยดึงดีๆดึงดีๆปลาดุกปลาดุก อันนี้เหยื่ออะไรวะไส้เดือนหรือหมึก
หักกิ่งไม้ก่อน
นะเออโอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยว
กิ่งไม้มันติดกิ่งไม้เดี๋ยวพี่ดึงคันเบ็ดไว้
เออจับไว้
เอายกขึ้น
โอเค โอเคครับ เบ็ดครับแต้มหนึ่งครับโอ้โหไข่แน่เลยว่ะอ้วนบึกเลย โอเคครับโอเคครับแต้มครับ สวยงามสวยงามคันนั้นเป็นไง
อันนี้สะบัด
โอเค เดี๋ยวดูเฉพาะแถบนี้ก่อนเนาะ เอาถือก่อนถือก่อนถือไป เออพันเชือกไว้ โอ้ยอ้วนว่ะอ้วนว่ะ อ้วนบึกเลยอ่ะ เฮ้ยคันนี้ไปไหนเนี่ย
คันนี้ไปไหน
เฮ้ย ว่าแล้วกล้าปากดีวะเนี่ย เฮ้ย ดูดิมันจมเปล่า เฮ้ย ชิบหาย นี่แหละนี่แหละเนี่ยนะอันนี้ติด ไอ้ป๊อก โอ้ติดปลาหมอ โอ้โหเฮ้ยเราเสียบ เราเสียบแน่นขนาดนั้นกล้าไม่น่าจะหลุดนะ เฮ้ยหมอก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ มันไม่น่าจะไปไหนหรอกกาก้า โอ้โหเฮ้ยก้า ปลาหมอตัวนี้ทำไมมันโดนแบบนี้ มันโดนอะไรกัดเนี่ยโอ้โหมันเหมือนฟันชะโดเลยว่ะ ดูดิ นั่นนะ
มันผอมยังวะ
เฮ้ยมันโดนอะไรกัดวะน่ะ
ปลดแล้วปลดไป
เฮ้ยลองดูคันนั้นก่อนดิ แนวมันไปทางไหนวะ
ตอนแรกผมปวดเยี่ยวเดี๋ยวผมปวดเยี่ยว นกพี่ก็กลัวไปเลยเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่อง
เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวกล้าหุงข้าวก่อนนะครับ
ไปหมกปลา
มื้อค่ำนะครับตอนนี้ ข้าวเช้านะครับข้าวเช้านะ ข้าวเช้าข้าวมืดข้าวค่ำ หม้อสนามนะครับจาก ทีมงาน support ครับมทบ14นะครับชลบุรีนะครับ จ่าแฮก ขอเอ่ยหน่อยขอเอ่ยหน่อย นี่นะครับหม้อสนามนะครับของแท้เลยนะครับ มณฑลทหารบกที่14เป็นฐานยัง เราก็จะหุงข้าวกับ ถ่านนะครับไม้ฟืนนะครับ นี่ก็น้องไม้ครับน้องไม้ พรุ่งนี้หยุด เข้ามาสมทบนะครับ
เราเสื้อไม่ยิงนกก็ไปเลยเลย
แล้วแกเลยแขนมาคว้าผม
โอ้ไปหาวัตถุดิบมาครับเนี่ย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอบแดก
ใช่ครับหอบแดก
เจนเนี่ยแหละไม่ถ่ายเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูข้าวก่อนครับ
ข้าวสุกแล้วแต่ผมอังไฟห่างๆไว้แล้วให้มันละอุไว้แต่มันเริ่มสุกแล้ว
นี่นะครับ ตะกร้าขัวปลาเรียบร้อยนะครับ
พี่บ่าวไปเปิดฝาดูแล้วก็ไปชิมด้านบนดูที่มันนิ่มยังถ้ามันไม่นิ่มเราต้องเติมน้ำไปอีกหน่อย
อันนี้มันไม่ธรรมชาติมันต้องเอาแบบที่ไม่มีคนเลย
ชิบหายมันมีผีเหรอไม่มีคนอ่ะ
ไปตกปลาเห็นป่ะ
สุกไหมสุกไหม น่าจะโอเคแล้ว
เครื่องอะไรที่เรา
เรียงเม็ดสวยงามครับ
นะชิมดูก่อน
เออลองหยิบดูดิ แข็งไหมแข็งป่ะ
เดี๋ยวพี่จะทำให้กิน รอกินแล้วกัน
เป็นน้ำอีกนิดนึง
เออก็เอาน้ำมาพรมแล้วน้ำมาพรมบน เอาน้ำมาน้ำขวดอะน้ำขวดเจน
นี่ข้างหลัง
เอานี่มีแล้วเจน
พี่บ่าว
เออเดี๋ยวพรมน้ำหน่อยนึงด้านบนมันยังแข็งนิดๆเออ ให้ทั่วๆหน่อย พ่นเลยไหมพ่นใส่ปะเออพอเดี๋ยวมันจะแฉะโอเค ใส่ อังไว้ร้อนๆแบบนี้แหละ โอเค
พกใครอ่ะพกแม่เหรอ
ตอนนี้ทำอะไรถามพี่ก้าดูที่ทำอะไรตอนนี้
ตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้ขั้นตอนจะกรอกเข้าบั้งไม้ไผ่แล้วครับ ผสมเครื่องเสร็จแล้ว
เอาเลื่อยหรือเปล่า
ไม่ มีดก็ได้ไม่เป็นไร น่าจะได้สอง
ตอนนี้เรากำลังตัดไม้ไผ่
ถามนี่เขาทำอะไรอยู่เนี่ย
กล้าทำอะไร
กำลังจะทำ เมนูหลามปลาครับ หลามปลาให้น้องเกณฑ์ได้กินนั่นแหละ นะจะหลามปลาให้น้องเกณฑ์กินนี่แหละ
อะไรนั่นน่ะ
โอเคครับเราได้ บังไม้ไผ่ละมาดูเมนูต่อไปมาดู ขั้นตอนต่อไป
ตาม
ไม่ใช่เมนูต่อไปขั้นตอนต่อไป
ตามไปดูสเต็ปถ่ายให้ครบเลย
มาดูขั้นตอนต่อไป
ถ่ายไปถึงยันเตาอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไง
ถ่ายจะบ่าว
โอเค เดี๋ยวถ่ายกระบวนการ ยัดเข้าบ้องไม้ไผ่แล้วก็ไปโน่นเลยนะเตาเลยนะโอเคนะ เดี๋ยวถ้าฝีมือดีเดี๋ยวจะจ้างให้มาถ่ายรูปอยู่
อุ้ยไม้คานมันสูงยังวะ
ตามไปทุกช็อตเลยนะ ตามตูไปเลยนะ
ไฟอ่ะ ดูดี ดีจะหมดแล้ว
เดี๋ยวหม้อ
ตอนนี้กำลังทำขั้นตอน อะไรอยู่
5 วันแล้วเว้ย
ตอนนี้กำลัง
มันสูงไปมันกดลงอีกไหม
มันสูงไป
เรากำลังจะเผา อันนี้คือข้าว
พี่ไปตอกลงเลยไหม พี่ไปตอกลงให้มันต่ำเพราะว่าเนี่ยมันไก่ไม่ถึงเนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปประกอบตรงนี้ นะแม่หนูมาตรงนี้ไหม
มันแข็งแบบวะเนี่ย
แข็งอยู่
วางคานใหม่วะเนี่ย
พื้นเตา
นี่นะครับเรากำลังจะ นี่เมนูหลามปลา โอ้
เข้าได้ป่ะ
ได้ ต้อง ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยไป
เหมือนไอ้ช่อนเลยว่ะ
เออเขาก็ทำประมาณนั้น
แล้วมันเยื่อ
ช้อนนี่ฝ่าไหม
น่ากินมาก
เออก็ดีนะ
ช้อน
เยื่อมันจะหุ้มอ่ะ ใช่ปะ ใช่ปะ
ไม่หุ้มไม่หุ้ม
ตอนนี้เรา
แต่มันจะได้ความหอมของ
อุ้ยมีปลาขยงด้วย
ใช่มีปลาขยงด้วย
ปลาขยงน่ากิน
ให้เขาดูหน่อยสิ
เดี๋ยวแกลองกินก่อนนะเดี๋ยวข้าจะบอกสูตรแก แกลองกินก่อน
เดี๋ยวลองก่อน เฮ้ยเราจะใส่บ้องข้าวหลามเลยนะเนี่ยไม้ข้าวหลามทั้งแถบเลยนะ สามกอเนี่ย
ก็นี่แหละข้าก็ตัดมาก็ไม่ข้าวหลามแกนี่แหละ
ตัดมาตรงไหน
กอเนี่ยกอ
เฮ้ย
ใช่ที่ไหนนี่
กอนี้
เหรอ
ไม้ข้าวหลาม
ไม้ไผ่ธรรมดา
ไอ้นี่ไผ่บ้านไผ่บ้าน
เออนี่ไผ่บ้าน ว้า แล้วก็เอาใบตองจุกอ่ะ
ใช่ใบตองกล้วยจุก
ไปกันต่อครับ ตรงนี้นะครับที่ คันเบ็ดหายไปครับ ตรงเนี้ยนะครับ อยู่เหมือนเดิมป่ะ ไหนนะ ตรงนู้นนะ โอ้ยังนิ่งว่ะ ดีน้ำหน่อย ตรงนั้นเลยสองคัน ตรงนี้เลยครับที่ คันเบ็ดหายอ่ะ มันดึงไปตรงไหนวะกะ เออไม่เห็นทางน้ำเลยนะ เฮ้ย เห็นแล้วหยุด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 อยู่นั่นน่าจะเป็นพยาบาลอยู่มั้ง น่าจะเป็นพยาบาลว่ะดูแล้ว เนี่ยโอ้ปลาขึ้นเยอะเลยครับ พยาบาลเรียกอะไร ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยับไซส์เลยเว้ย เอ้าเออขยับไซส์ครับช่อนครับ ขยับไซส์ครับ เฮ้ยแม่งทุ่งนาแบบนี้กล้าดูเหมือนไม่มีปลา ไอ้ไม้บอกว่าปลามันขึ้น